สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวนี่ครับเรามาเจอครับบังเอิญเจอครับเราไปสอบถามเขาว่าคุณน้ากำลังตีผึ้งคุณพี่กำลังตีผึ้งอยู่ครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าไพศาลครับบอยบอย
ไพศาล พี่เป็นคนตีผึ้งหาผึ้งเลยโดยเฉพาะเลยฮะ
ไม่ไม่ตัดผึ้งไปให้คนแก่ครับ
อืม
พอดีเขาตั้งเอาไว้มันเขาจะกินทุกปีอะเดี๋ยวเสียปีมันเป็นเดือนห้าครับ
อ๋อเป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะ
อ่าน้ำผึ้งเดือน ครับ
แล้วแถวนี้แถวไหนครับเนี่ย
อ่าดอนตะโกครับหมู่บ้านดอนตะโกบ้านลาด
ดอน หมู่บ้านดอนตะโกอ๋อคุณพี่มาหาให้กลับไปให้คนแก่กินนะนะเป็นเป็นยา
ฮะฮะ เป็นยาครับเป็นมันเป็นมันเป็นน้ำผึ้งเดือนห้า
อืมนี่เป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนี่โอ้โห
ใช่ครับ
เคิร์มบังเอิญเจอครับ
อ่าประมาณว่าจิตอาสาประมาณนั้นไม่ได้ไม่ไม่มีรายจ่ายไม่มีรายได้ครับ
อืมไม่มีก็คือว่า
ครับให้ให้ครับ
หาหาไปให้คนแก่ให้เป็นยาบำรุงเป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับ โอ
จะไปแล้วนะเนี่ยมันจะตอกแล้ว
้ <laughs> ขอบคุณครับพี่
ครับ ครับครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณพี่พี่ชื่ออะไรนะครับชื่อ
บอยครับบอย
พี่บอยนะครับขอบคุณพี่บอยมากๆครับที่ให้เคิร์มมาถ่ายทำวิถีชาวบ้านหาผึ้งครับ
บอย ครับครับเป็นการให้กันครับเพราะว่าอากาศร้อนต้องให้กันเยอะๆครับ
ขอบคุณครับ ครับครับครับนี่ครับชีวิตไอ้นะชุมชนเพชรบุรีครับมีแต่ให้ครับ
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่
ครับ